บทเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2เรื่องสิ่งที่ควรรู้ เกี่ยวกับระบบร่างกาย โดยมาสเตอร์สานิต แสงสัง พบกันเป็นครั้งที่4นะครับ เรายังอยู่ในช่วง วิกฤตโควิด -19 เหมือนเดิม วันนี้ มาสเตอร์จะให้นักเรียน ทบทวน ความรู้ และ สิ่งที่ควรรู้เรามาเรียนกันเลยนะครับ ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบหายใจ เรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อ 1 อะไรที่เป็นตัวกำหนดอัตราการหายใจเข้าหายใจออก ให้หายใจเร็วขึ้นหรือหายใจช้าลง คำตอบ ปริมาณแก๊สออกซิเจนในเลือด นะครับ ถ้ามีน้อย ถ้ามีมาก ปริมาณแก๊สออกซิเจนในเลือด มันจะเกิดผลการหายใจเร็ว หรือช้านะครับ ข้อ 2 การแลกเปลี่ยนแก๊ส ระหว่าง ออกซิเจน กับคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นที่ใด คำตอบนะครับ ถุงลม ซึ่งอยู่ในปอดทั้งสองข้างเป็น ที่แลกเปลี่ยนของแก๊สระหว่างคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนนะครับ ข้อ 3 ของเสียของระบบหายใจคืออะไร คำตอบ คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ข้อ 4 ถ้าเปรียบโลกเป็นร่างกายมนุษย์ ต้นไม้บนโลกจะเปรียบได้กับอวัยวะส่วนใด คำตอบ ปอด เพราะ ร่างกายมนุษย์ ปอดทำหน้าที่หายใจ เอาออกซิเจน เข้ามาสู่ร่างกาย เพื่อ การสร้างพลังงาน เช่นเดียวกันต้นไม้ ก็เปรียบเสมือนให้ ออกซิเจนแก่โลก นะครับ ข้อ 5 ระบบที่ทำงานสัมพันธ์กับระบบหายใจคือระบบใด คำตอบนะครับ ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบที่ทำงานสัมพันธ์กับระบบหายใจ ระบบหมุนเวียนเลือด เลือดจะ ส่ง ไปฟอกที่ปอด ซึ่งเป็นระบบ หายใจนะครับ ข้อ 6 การได้รับควันบุหรี่อย่างสม่ำเสมอจากการสูบบุหรี่โดยตรง หรืออยู่ในห้องที่มีคนสูบบุหรี่ มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดโรคต่างๆ ได้แก่โรคใดบ้าง คำตอบ โรคถุงลมโป่งพอง โรคหลอดลมอักเสบ และมะเร็งปอด ข้อ 7 ในลมหายใจออก มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ สามารถทดสอบ ได้ง่ายโดยใช้สารใด คำตอบน้ำปูนใส เพราะ คาร์บอนไดออกไซด์เมื่อ ทดสอบ กับน้ำปูนใส เกิดปฏิกิริยา ทำให้น้ำปูนใส ขุ่นได้มองด้วยตาเปล่าเห็นนะครับ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัด ให้ลองทำล่วงหน้าเกี่ยวกับระบบ หมุนเวียนเลือด มีคำศัพท์ มากเลยนะครับ นักเรียนลองพยายามแปลคำศัพท์แล้วเติมลงในช่อง ส่งงานด้วยนะครับ จะมี Google Form ตามมาอีกครั้งหนึ่งเป็นเก็บคะแนนนะครับ วันนี้จบแล้วครับ สวัสดี